ครับเดี๋ยวนี่คือวิธีการเสียบสายเครื่อง I-800 touch นะครับ อุปกรณ์ที่ได้ไปนะครับหลักๆเลยเสียบง่ายที่เสียบแล้วลูกค้างงที่สุดเนี่ยก็จะเป็นลิ้นชักคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ตัว power นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ สายลิ้นชักก่อนเลย สายตัวเนี้ย ผมจะเก็บไว้ในลิ้นชักนะครับ อันนี้ผมคว่ำลิ้นชักนะครับ เพื่อให้รู้ว่าจะได้เสียบตรงไหน อันนี้จะอยู่ในลิ้นชักนะครับ ให้เอากุญแจเสียบแล้วก็เปิดออกมานะครับ เปิดออกมาก่อน อันดับแรก หยิบตัวนี้ออกมา มันจะเป็นสายเหมือนสายโทรศัพท์อะสองทางเนี่ยครับ ปลั๊กเหมือนกันนะ ด้านหนึ่งเนี่ยเข้าใต้ลิ้นชักนะครับ อันนี้คือฝั่งด้านล่างของลิ้นชักนะครับ ผมหงายขึ้นมา เสียบไป จะมีรูอยู่ครับ ครับ เสียบครับ เสียบเสร็จแล้ว ด้านปลายสายด้านนี้นะครับ เสียบเข้ากับตูด เครื่องนะครับ รูนี้นะครับ สีเทาแยกออกมาอันเดียวนะครับ เขาจะแยกออกมาของเขา เลยนะครับ ไม่ใช่อันนี้นะครับ อันนี้สายแลนนะครับ เนี่ยตัวนี้สายแลนนะครับ ตัวนี้สายแลนไม่ใช่นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เอาสายไฟหลบให้โอเคเนี่ย ตัวนี้ครับ สายลิ้นชัก พอเสียบไปมันจะดังแกรกนะครับ แก๊กเงี้ยนะครับเนี่ยเสียบเงี้ย เนี่ยคือสายลิ้นชักนะครับ โอเค ผมขออนุญาตถอดออกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะ เสียบตัวอื่นต่อครับ ส่วนอันนี้ที่มาออกมาจากใต้ฐานนะครับ ตัวนี้มันจะเชื่อมกับบอร์ดโดยตรงเลยนะครับ มันจะเป็น สายของคีย์บอร์ดนะครับเวลาเราใช้เราก็วางยื่นออกมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับตัวเสียบอยู่ตรงหลังคีย์บอร์ดนะครับเดี๋ยวบางคนหาไม่เจอนะครับว่าอ้าวสายคีย์บอร์ดไม่มีมาเลยนะครับ มันจะม้วนอยู่ข้างล่างเมื่อกี้นะครับ เราก็เสียบเข้าตูดตรงนี้นะครับ ก็มุมกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะเพราะสายมันตึงแล้ว ก็เสียบเข้าตูดคีย์บอร์ดนี่เลยนะครับ มันก็แก๊กเหมือนกัน ส่วน power นะครับ power เนี่ยทางนี้นะครับ เข้าบอร์ดนะครับ บอร์ดก็อยู่ใต้เลยเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนอยู่ตรงนี้ครับ ข้างรูสีม่วงเล็กๆเนี่ยครับ เนี่ยรูเล็กๆมันจะเป็นพอร์ตเดียวกันเลยนะครับ เสียบ ข้างรูสีม่วง นะครับ ขออนุญาตไม่เสียบนะครับเพราะว่าจะให้ดู โอเค หลักๆก็มีแค่นี้นะครับ ส่วน USB อื่นก็เป็นเมาส์เครื่องสแกนเหมือนเดิมนะครับ หรือใครที่ซื้อเครื่องทำบาร์โค้ดไปด้วยก็เสียบ USB ได้เลยนะครับ ข้างนอกมี2พอร์ตนะครับ มี2พอร์ต USB นะครับ เมาส์เครื่องสแกนได้เลยนะครับ หรือจะเสียบไว้ข้างล่างก็ได้ ตรงนี้เอาไว้เสียบแฟลชไดรฟ์ จะได้สะดวกนะครับ ปุ่มเปิดอยู่นี่นะครับ ปุ่มเปิดอยู่ใต้จอนะครับ ตัวนี้จะไม่เหมือน i800 touch หลักๆก็มีแค่นี้นะครับ วิธีเสียบสายของเครื่อง i800 touch นะครับ ขอบคุณครับ